อีกอย่างเรื่องจุดฟางหรือจุดอ้อยนะครับ ตอนนี้ชาวไร่ชาวนาก็เป็นจำเลยของสังคมเลยนะครับ แต่ที่โรงงานเขาก็ไม่ว่านะครับ แต่ที่โรงงานตอนนี้ก็ในกระแส ชาวไร่ชาวนานี่เป็นจำเลยสังคมว่าเป็นคนไม่ดีจุดป่าอ้อยจุดฟางนะครับ ก็อันที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เขาจุดแค่แป๊บเดียวเอง แต่โรงงานเนี่ยเขา ควันขึ้นตุ้ยตุ้ยตุ้ยทุกวันทุกวันนะครับ ก็มันไม่บังคับเกษตรกรนะครับ บังคับชาวไร่ชาวนา หรือพูดง่ายๆ คือพวกนายทุนเขาจะกินรวบนะครับ จากหัวจากหางเลยนะครับ กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับ กฎหมายใหม่ออกมาแล้ว หมูกับไก่นะครับ ใครที่เลี้ยงหมูก็ขึ้นไปนะครับ ต้องไปจดทะเบียนหรือ ต้องไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนนะครับ กับเกษตรนะครับ กับเกษตรหรือ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับ ที่เข้ามากด Subscribe เกษตรกรผู้ ลำบากยากไร้กันทั้งหลาย ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ กับช่างโมทนะครับ วันนี้วันแห่งความหวังวันที่ 16 กุมภานะครับ 16 กุมภาพันธ์วันแห่งความหวัง หวังอะไรหรือหวังถูกหวยนะครับ วันนี้หวยออกนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่นะครับ นี่ก็ช่างโมดก็ไม่มีอะไร ก็มา ดักกุ้งอีกเช่นเคยนะครับ ดักกุ้งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะติดโอ้ติดทอดเต่าอะ ติดอยู่นะครับ ก็หากินหาอยู่หากินตามภาษาชาวบ้านเรานะครับ ก็ไม่หาก็ไม่มีกินนะครับ ไม่หาก็ไม่มี ก็หาอาชีพหลากหลายอาชีพตื่มๆกันไปนะครับ เพิ่มเพิ่มกันไป นะครับ ก็วันนี้ ก็เรื่องการเผานะครับ เผากอฟาง เผาอ้อยนะครับ ก็มาต่อจากคอมเมนต์ที่บอกว่า ทำนาห้า ก็มีคอมเมนต์บอกว่า ผมทำมาตั้ง 60 ปีแล้วไม่เคยเผานะครับ ก็ใช่ครับ แต่เป็น บางพื้นที่นะครับ พื้นที่บางทีเขา อย่างเพชรบูรณ์บ้านผมเนี่ยครับ ก็เพราะเขาจะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เขาก็จะไถอีกทีนะครับ ไถเพื่ออะไร ไถทำข้าวโพดนะครับข้าวโพดหน้าแล้งนะครับข้าวโพดหน้าแล้ง ถ้าไม่เผาปุ๊บเวลาไถฟางมันจะเยอะนะครับ ฟางข้าวจะเยอะ ไถแล้วก็มันจะไถเข้าลึกเข้าดีนะครับ เข้าลึกแล้วเข้าดี แล้วก็ข้าวโพดก็งามนะครับ ถ้าเราไถ ลึกๆข้าวโพดก็งามนะครับ ถ้าเราจุดนี้มันก็จะไถง่ายนะครับ ไถเข้าลึก แต่ถ้า เราไม่ได้จุดนะครับ ที่รัฐบาลก็ห้ามจุดฟาง จุดอ้อยนะครับ ถ้าเราไม่จุดยางนาเนี่ยครับ เราไม่จุดปุ๊บ มันจะไถไม่ลึกข้าวโพดก็ไม่งาม ปลูกพืชก็ไม่งามนะครับ ก็เป็นบางพื้นที่นะครับ ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาครับ ก็ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่ง ก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องเกษตรกรไม่เคยทำนาอย่ามาพูดว่างั้นครับ โอ้ผมก็เคยทำนาอยู่นะครับแต่เล็กจนโตมานะครับก็เคยทำนาอยู่ ก็ตั้งแต่ นาดำจนตั้งแต่เอาควายไถนะครับควายไถนาจนมาถึงทุกวันนี้ใช้รถนะครับก็เคยทำนาอยู่นะครับก็พอสมควรอยู่ก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับการ ทำไร่ทำนานะครับแต่ก็ไม่เก่งกับท่านนะครับ ก็ไม่เก่งกับท่านเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่พูด ไม่ถูกหรือก็ขออภัยด้วยนะครับ FC นะครับขอบคุณนะครับก็ยังขอบคุณเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ครับก็ตอนนี้ผมจะพูดเรื่องหมูกับไก่นะครับตอนนี้ ก็มีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับกฎหมายใหม่ออกมาแล้ว หมูกับไก่นะครับใครที่เลี้ยงหมู เกิน1ตัว1ตัวขึ้นไปนะครับต้องไปจดทะเบียนหรือ ต้องไปจดทะเบียนขึ้นทะเบียนนะครับกับเกษตรนะครับกับเกษตรหรือกับที่อบต.นะครับอบต.นะครับอบต.แล้วเลี้ยงไก่ถ้าเกิน 1,000 หรือ9ถ้าเลี้ยง999ตัวไม่เป็นไร ถ้า 1,000 ขึ้นไปก็จะ จดทะเบียนเหมือนกันนะครับจดทะเบียนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหมูนะครับหมูอันนี้ก็ลำบากอยู่นะครับเพราะว่าเลี้ยง1ตัวขึ้นไปก็ต้องไปแจ้งหรือจดทะเบียนนะครับ เกษตรนะครับเกษตรกรนะครับจดทะเบียนนะครับ ต้องทำ เขาเรียกอะไรนะต้องทำ เลี้ยงหมูต้องไปขออนุญาต ภายใน3เดือนนะครับก่อน3เดือนนะครับก่อน3เดือนถึงจะเลี้ยงได้นะครับ1ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ทางเกษตรหรือเขาจะมาไปส่งอบรมนะครับอบรม ไปอบรมที่ไหนหรือครับอบรมก็ ไปอบรมไปดูงานหรือพูดง่ายๆไปดูงานนะครับไปดูงานก็ไปดูที่ ฟาร์มหมูใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆใหญ่ๆก็ของนายทุนนะครับใหญ่ๆก็ของนายทุนก็ไปอบรมนะครับ ถ้าไม่ไปอบรมก็มีเสียค่าปรับหรือ อะไรนะครับถ้าไม่ได้ กฎเกณฑ์ของเขานะครับ ทำการบำบัดน้ำเสียด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวนี้ก็ถ้าทำการบำบัดน้ำเสียนี่1ตัวขึ้นไปนี่ก็ เลี้ยงภายในครัวเรือนเป็นอาชีพเสริมก็ไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ต้องลงมีเงินทุนแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทำก็มีการเสียค่าปรับด้วยนะครับเสียค่าปรับนะครับก็อันนี้ผมก็กฎหมายนี้ผมว่าเป็นเอื้อประโยชน์ให้นายทุนนะครับ เวลาเขาเข้าไปอบรมนะครับอบรมก็เขาก็ไปอบรมตาม ฟาร์มหมูใหญ่ๆฟาร์มหมูใหญ่ๆก็รู้อยู่ว่ามาจากนายทุนนะครับมาจากนายทุน กฎหมายนี้ก็สส เขาออกกฎหมายมานะครับคือสสน่าจะเป็นสสหนองบัวลำพูนะครับตอน นั้นนะครับก็ใครก็ไม่รู้นะครับแต่เป็นสสหนองบัวลำพูนะครับ ก็ออกกฎหมายร่างกฎหมายมานี้บังคับ เกษตรกรนะครับบังคับชาวไร่ชาวนาหรือพูดง่ายๆคือพวกนายทุนเขาจะกินรวบนะครับจากหัวจากหางเลยนะครับ คือเขาก็จะให้ ขึ้นอยู่แบบที่ว่าใครจะเลี้ยงก็ต้องเอาทุนจากเขาหรือเข้าโครงการของเขานะครับ ก็รู้อยู่นะครับว่า เขาก็มีทุนมีอะไรนะครับ ใครเลี้ยงนะครับใครเลี้ยงใครคิดจะเลี้ยงก็หมายถึงว่ามันต้อง ขึ้นอยู่กับคือ เล็กๆน้อยๆนี่ไม่ได้นะครับคนเล็กคนน้อยนี่มีทุนที่ทำเล็กๆไปหาใหญ่นี่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ก็ต้องกระโดดไป ใหญ่ๆอย่างเดียวเลยนะครับก็ อันนี้ก็นายทุนเขาคิดจะกินรวบแล้วนะครับ คิดจะกินรวบแล้วนะครับถ้า SME ก็จะหมด อย่างที่เราเรียกผู้แทนมานะครับก็ว่าไม่สำคัญหรือเรียกแค่หน้าที่เฉยๆก็คิดใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ากฎหมายตัวนี้มันจะ คือมีผลกระทบต่อเกษตรกรของเราด้วยนะครับ เกษตรกรของเราด้วยนะครับก็ขอฝาก ฝ่ายค้านหน่อยครับก็ อย่าให้กฎหมายนี้ผ่านไปนะครับขอฝากฝ่ายค้านด้วยนะครับก็ เขาจะเปิดใช้ถ้าผ่านเขาจะเปิดใช้วันที่2นี่แหละครับ2 เมษายนนี่แหละครับก็ขออย่าให้ผ่านนะครับก็ชาวบ้านหรือเกษตรกรเขาก็ลำบากนะครับคนที่เลี้ยงหมูก็ศึกษาให้ดีนะครับก็กฎหมายตัวนี้ออกมาแล้วนะครับต้องขึ้นทะเบียนนะครับต้องขึ้นทะเบียน ก็ศึกษาให้ดีนะครับถ้างั้นก็ แต่ก็ หมู่บ้านนึงก็ไม่เยอะนะครับก็หมู่บ้านนึงก็ประมาณ10กว่าหลังคาเรือนเองนะครับแต่ก็ไม่เยอะแต่ก็เป็นมีผลกระทบต่อทุกอาชีพนะครับ ต่อไปก็หมู ถ้าเขากินรวบได้แล้วหมูจะขึ้นราคาค่าครองชีพมันก็จะสูงนะครับหมูละขึ้นราคาแต่พืชผลการเกษตรก็จะไม่ขึ้นนะครับพวกปุ๋ยพวกยาก็รู้ๆอยู่นะครับขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงนะครับพวกปุ๋ยพวกยานะครับ ก็อีกหน่อยถ้าเขากินรวบตัวนี้ได้แล้วเขาก็คงจะ ห้ามเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับถ้าเขา ได้หนึ่งเขาก็ต้องเอาสองอีกนะครับ ถ้าเขาห้ามชาวไร่ชาวนาเก็บเมล็ดพันธุ์หว่านเองนี่ก็ยุ่งเลยนะครับตอนนี้เขากำลังจะคิดอยู่นะครับพวกนายทุนอยู่นะแต่ผมคิดว่านะครับ ก็บ้านเราก็เป็นระบบของนายทุนอยู่แล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ เวลา เราลงคะแนนนะครับ เราให้คิดให้ดีนะครับ ก็มีผลกระทบต่อแบบนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างเรื่องจุดฟางหรือจุดอ้อยนะครับ ตอนนี้ชาวไร่ชาวนาก็เป็นจำเลยของสังคมเลยนะครับ แต่ที่โรงงานเขาก็ไม่ว่านะครับ แต่ที่โรงงานตอนนี้ก็ในกระแส ชาวไร่ชาวนานี่เป็นจำเลยสังคมว่าเป็นคนไม่ดีจุดป่าอ้อยจุดฟางนะครับ ก็อันที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ เขาจุดแค่แป๊บเดียวเอง แต่โรงงานเนี่ยเขา ควนขึ้นตุ้ยตุ้ยตุ้ยทุกวันทุกวันนะครับ ก็มันไม่ยุติธรรมนะครับ
ปากก็ดีจัง
โอ้โหเต่าก็ติดกุ้งก็เยอะนะครับ วันนี้ได้เยอะอยู่
เข้าไปเด่นตะเกียบเยอะ
ก็ได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็หากินตามภาษาช่างโมทย์นะครับ ก็จะมีคอมเมนต์อีกว่าเวลาหัดเรียน พูดการพูดมาใหม่มากันคอมเมนต์พูดไม่คล่องนะครับก็ผมแบบบ้านๆนะครับ การศึกษาก็ไม่มีนะครับ การศึกษาก็ ไม่ได้จบเรียนไม่จบนะครับ ก็เรียนอยู่แต่เรียนไม่จบนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็พูดแบบบ้านๆนะครับ พูดแบบ อาศัยประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับ ก็จะช่วยๆมาบอกหรือ ถ้าใครก็พูดไม่เพราะก็ไม่ฟังก็ปัดผ่านก็ได้นะครับ แต่ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้ราคาข้าวดี ราคาของลงนะครับ เครื่องใช้ อุปโภคต่างๆ หรือปุ๋ยยาให้ราคาลงนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็บ่นๆไปอย่างนั้นแหละครับบ่นๆไปอย่างนั้นแหละครับ ก็นี่ครับกุ้งวันหนึ่งก็ได้ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอยู่ครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ